นิดนึง เดี๋ยววันนี้ เราจะทำ ไวๆแห้งกัน ก่อนอื่นเลยก็เอา ไวๆ แกะก่อน แกะไวๆใส่ชามก่อน นี่เอาไวๆใส่ชาม อันนี้เครื่องปรุงเอาไว้ปรุงทีหลัง เฮ้ยโอ้โห ยอดกะเพราน่า น่ากินนะดูดิยอดกะเพรา น่ากินมากเลยดูดิ <laughs> กินได้ไหมเนี่ยได้นะ เด็ดใบกะเพราใส่ชวบชวบ เฮ้ยโอ้โห มีมดเข้าไปกินได้ไงเนี่ย แสดงว่ามดเจาะเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหมดมากินก่อนเราเฉยเลย ไวๆมดเข้ามาได้ยังไง เข้ามา โดยไม่ได้รับเชิญนะเนี่ยเราเนี่ย โอเคเราไปเอา น้ำมาใส่ไวๆกันแป๊บนึงนะ นี่อันนี้ก็น้ำร้อน นี่ตั้งน้ำให้ร้อนแล้วเราก็เอากระหล่ำปีใส่ไป ชึบ กระหล่ำปีใส่ไปแล้วแล้วเราก็ลวกหน่อยๆลวกลวกลวกให้มันร้อนแล้วก็เอา กระหล่ำปีขึ้น นี่แค่ลวกพอนะเอาแค่ลวกนะครับไม่ใช่ต้มนะครับ ลวกเข้าไป น้ำก็ยังร้อนอยู่ใช่ไหม เมื่อน้ำยังร้อนอยู่เราก็ เอาใส่อันนี้ คือลวกเส้นให้เหนียวนุ่มก่อนจุ๊บ แล้วก็คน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 ให้มันเข้ากัน เพื่อให้เส้นไวๆของเรานั้นเหนียวนุ่ม แล้วเราก็จะปรุง เออ อันนี้ต้นกะเพราโผล่มา เด็ดเอาซะเลยนี่ลวกซะเลย <laughs> ลวกอย่างเดียวนะเอาแค่ลวกพอ ลวกให้มันร้อนๆ แล้วก็เอามาใส่อันนี้ นี่นะตรงนี้ ตรงนี้ก็มีกะเพรานะเนี่ยกะเพรา แถวบ้านนงบ้านนอกนี่มีกะเพราแบบว่าอยู่ข้างๆบ้านได้เห็นไหม ใส่ลวกได้เลยเนี่ยนี่ปลอดสารพิษนะฮะเนี่ย จุ๊บจุ๊บ น้ำน้ำน้ำอันนี้ก็คือจะร้อนๆเห็นไหมเส้นจะเริ่มแบบนุ่มๆแล้ว ใบกะเพราลวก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 หน่อย เราก็จะได้ ผักด้วยนะนี่คือ ผักแห้งๆ เราเอาแค่ลวกเฉยๆนะ ไม่ต้องต้มนะครับ กินแล้วมันจะนวลนัว วันนี้จะมาทำไวไวแห้งให้เพื่อนๆได้ชิมกันเฮ้ยได้ชิมหรือเปล่าผมจะกินหมดละมั้ง นี่ครับเราลวกเสร็จเราก็เอาออกเฮ้ยโอ้โหลวกเสร็จปั๊บเหี่ยวเลยดูดิ ใบกะเพราเหี่ยวเลย <laughs> ไม่เป็นไร เอาละเส้นเริ่มเริ่มจะเหนียวนุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถ้ามันเหนียวนุ่มได้ที่นะเราก็จะต้องรินน้ำออกนะฮะ อันนี้คือ ไวไวสองห่อ นะครับ ดูนะ เราก็ต้มน้ำให้มันร้อนๆก่อนแล้วก็เอามาลวกผักนิดนึง เมื่อก่อนอยู่ห้องเช่าไม่มีผักกินนะ <laughs> คือกินแต่ไวๆอย่างเดียวไม่มีผัก แต่ตอนนี้มีผักละ ใช้ผักเอามาลวก ก็เดี๋ยวถ้าเราได้เส้นเหนียวนุ่มแล้วนะ เราก็จะ อืม รินน้ำออกแล้วก็ปรุง ปรุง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  น้ำยังร้อนอยู่เลยนะเนี่ยดูดิ ต้องให้น้ำร้อนๆนะถ้ามันมันไม่ร้อนเดี๋ยวเส้นไวๆเราจะไม่พอง แล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็เตรียมเครื่องปรุงนี่เอาเครื่องปรุงใส่ด้วย เครื่องปรุงก็เดี๋ยวจะบอกวิธีการใส่ถ้าเกิดคุณทำสองห่อนะอย่าไปใส่หมดนะครับถ้าใส่หมดเนี่ยมันจะทำให้เค็ม แต่ถ้าคนชอบเค็มก็โอเคเอาได้แต่ผมไม่ค่อยชอบเค็มเท่าไหร่ไง หอม หอม เอาละเส้นเริ่มเหนียวนุ่มแล้วนะเริ่มเหนียวนุ่ม เราก็จะรินน้ำออกนะครับเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งเนาะให้เส้นมันเหนียวนุ่มได้ที่ก่อนลองชิมน้ำน้ำก็อร่อยนะจริงๆต้องเอาเก็บน้ำเอาไว้เป็นน้ำซุป อืมหรือว่าเราจะเก็บน้ำไว้ดี เก็บน้ำไว้ดีมั้ง อ่ะเก็บน้ำไว้หน่อยนะ เราก็จะรินน้ำออกนะครับตอนนี้เส้นเหนียวนุ่มแล้วนะนี่เหนียวนุ่มแล้วใช้ได้แล้วนะ แล้วก็เอา ถ้วยมาหนึ่งลูกเพื่อจะรินน้ำใส่ เดี๋ยวลองลองชิมดูหน่อย อืมน้ำยังอุ่นๆกำลังดีเลย ใช้เวลาทำนานจะอาจจะนานหน่อยนะแต่ใช้เวลากินเนี่ยไม่นาน อืมโอเคงั้นเราก็ทำการรินน้ำออกนะฮะนี่ ก็เอาช้อนส้อมขวาง ขวางไวๆแล้วนิดนึงเดี๋ยวไวๆมันจะหกซะหมด แล้วก็รินน้ำใส่ไปชูบน้ำนี่ก็เอาไว้สำหรับซด เวลาที่ อึ๊บ ไม่ต้องรินออกถึงขนาดเอาน้ำหมดเลยนะไม่ต้องนะ เอาแค่หมาดๆพอนะเพราะว่าเวลาเราใส่เครื่องปรุงไป เครื่องปรุงมันจะได้เข้าไปในน้ำแล้วเครื่องปรุงนั้นก็จะทำให้เข้าไปในเส้นด้วยเมื่อมันมีน้ำอยู่หน่อยๆนะครับ เทเครื่องปรุงเข้าไปปุ๊บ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  เอาน้ำมันนิดนึง อึ๊บ น้ำมันหนึ่งห่อพอนะนี่คือสูตรนะครับอย่าไปใส่น้ำมันเยอะนะแล้วอันนี้ไม่ต้องใส่แล้วนะครับใส่พริกอย่างเดียว แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็คือ เอาเอาพริกป่นข้างนอกใส่อีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าถ้าเราชอบเผ็ดๆนะอันนี้ใส่ครึ่งนึงก็ได้อะเอาสักนิดนึง อ่ะเดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันไม่ได้รสชาติอ่ะนี่ครึ่งเดียวพอนะดูนะ นี่ แล้วก็ไปหาเอาพริกป่น นี่อันนี้คือพริกป่นนะครับเอาพริกป่นใส่เข้าไปเมื่อเราอยากได้แบบเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาพริกป่นใส่เข้าไป ขอหน่อยขอหน่อยพริกป่นติดอุ้ย <laughs> เยอะเกิน อ่ะเราก็คนนะฮะทีนี้ คนๆให้มันเข้ากันแค่นี้เราก็ได้แล้วไวๆแห้ง โอ้โหน่ากินมากเลยดู โอ้โห แล้วคนก่อนนะครับคนก่อน เมื่อคนเข้าไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องใส่ผักเข้าไปทีหลังนะฮะ โอ้โหสุดยอด นี่ฮะ ถ้าเราอยากได้หวานเราก็เติมน้ำตาลเข้าไปนะครับอยากได้เผ็ดก็เติมพริกเข้าไปอยากได้เปรี้ยวก็เติมน้ำน้ำส้มเข้าไปแต่ว่าผมเป็นคนไม่กินเปรี้ยว แล้วก็ไม่ค่อยกินเค็ม แล้วก็กินหวานนิดหน่อย เอาละครับแล้วเราก็คนคนคนเราจะได้รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ให้ดูโอ้โห น่ากินมากแล้วพอเราคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็เอาผักที่เราลวกไว้นั้นใส่เข้าไปชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบนี่ เมื่อเราเอาผักใส่เข้าไปแล้วเราก็คนคนคนเราก็จะได้ไวไวแห้งที่มีผักเข้าไปด้วยนะครับผักก็จะช่วยให้เรา ย่อยอาหารง่ายเออจะทำให้กระเพาะเราย่อยอาหารง่ายพูดง่ายๆนะ ใส่ผักเข้าไปนิดนึง สวบสวบแล้วก็คนให้เข้ากันคนให้เข้ากัน นี่ก็คือหน้าตาของไวไวแห้งสูตรผมเองชวบชวบ ชวบโอ้โห ชวบชวบโอ้โห สุดยอด ดูสก่อนดูสก่อน อืม เห็นแล้วน้ำลายไหลอันนี้ก็คือน้ำซุปที่เราเตรียมไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราเก็บพริกก่อน เดี๋ยวพริกเปียกฝน ไปเราไปชิมกัน อ้าวถือไม่ไหว <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเอาไปไว้หน้าบ้านก่อนนะ เราได้ไวๆแล้วนี่ดู สุดยอดดู โอ้โห น่ากินมากเลย นะมันเป็นเมนูด่วนที่ว่าแบบด่วนจริงๆอ่ะด่วน ด่วนจริงๆเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเอา น้ำซุปก่อนนะ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่ ตอนนี้เราก็ได้ ไวไวแห้งเรียบร้อยอันนี้เราก็เติมข้าวไปนิดนึงอ่าเผื่อมันไม่พอใช่ไหมแล้วก็จะมีน้ำซุป แล้วก็จะมีไวไวแห้ง สูตรผมเองโอ้โห นี่ครับ สุดยอดเห็นไหมโอ้โห น่ากินมาก รออะไรล่ะครับจัดสิครับ รออะไรล่ะครับจัดเลยครับนะฮะจัดเลย ยอด ขอชิมน้ำซุปก่อน อืม ใช้ได้ใช้ได้ นี่เป็นใบ ยี่หร่านะฮะ ยี่หร่าก็เด็ดหน่อยหนึ่งเพื่อให้เติมความเผ็ดหอม กินได้นี่ไง ไวไวสูตรแห้งสำหรับผม อร่อยมาก ทำเอง <laughs> อร่อยอยู่แล้ว อืม อืม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สุดยอด ก็เติมข้าวไปหน่อย อืม อืมมีทั้ง ใบกะเพรา อร่อย อืม น้ำซุปนี่ก็ต้องมีไว้ ถ้าไม่เป็นน้ำซุปก็เป็นต้มจืดอะไรอย่างงี้ก็ได้ เพื่อให้มันลื่นคอหน่อยเพราะว่านี่มันแห้งไง ข้าวก็แห้งไวๆก็แห้ง อืม สุดยอด อืมเยอะนะสองห่อดู เยอะมาก ถ้าเกิดว่า กลัวกินไม่หมดก็ทำแค่ห่อเดียวก็พอ แต่ถ้าคิดว่าตัวเองกินหมดก็สองห่อเลย อืม มันเป็นเมนู ที่ทำแบบง่ายๆเลยนะ อื้อหือ แล้วก็อร่อยด้วย มามะ อืม ผมชอบกินเผ็ดๆไง อืม ใบยี่หร่าก็อร่อย กินดิบๆมันจะเผ็ดๆร้อนๆนะ จะมีผักด้วย อร่อย อืม สองห่อยังไม่พอข้าวอีกถ้วยหนึ่ง <laughs> สุดยอด เพื่อนๆก็ลองไปทำที่บ้านดูนะ มันทำไม่ยากหรอก ใส่ผักหน่อยนึงนะ อืม ใครชอบผักบุ้ง กะหล่ำปีอะไรก็ใส่ไปให้มันมีประโยชน์ขึ้นอีกนิดนึงอืมเผ็ด อืมเผ็ดมาก อืมที่มันเผ็ดมันเผ็ดตรงนี้นะ เผ็ดร้อนใบยี่หร่าผมมีต้นอยู่ตรงนี้ ที่บ้านมีต้นเอง ใบยี่หร่าจะเผ็ดร้อน น้ำซุปก็ขาดไม่ได้เลย มีไว้นิดนึงก็ดี เพราะเผื่อมันติดคอ จะได้ซดน้ำซุปได้ เพื่อให้มันลื่นคอ จะหมดไหมเนี่ย อืม ของห่อ อิ่มพุงแตก <laughs> อร่อยมาก ลองไปทำดูนะ ทำไม่ยากหรอก ข้าวก็หมดแล้ว ข้าวเต็ม ยอด อืมเผ็ดได้ใจ อร่อยมาก เรียบร้อย น้ำซุปสักนิดนึง ไวๆแห้ง ไม่ห่วงวิชานะ เอาไปทำเองได้ มันเป็นเมนูเร่งด่วนที่อร่อยมากๆ ลองทำดูนะ